สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ประจำวันที่หนึ่งนะคะ ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ก็ทั้งคนโสดและคนไม่โสดก็ดูได้หมดนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นการดูดวงภาพรวมนะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็อุ้ยมาเริ่มกันเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ใครดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์นะคะ ที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันย์นะคะ ขออนุญาตดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีกันย์ประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนค่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ Princess of Prince of Wands นะคะ The Hierophant นะคะ um, Seven of Coins นะคะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ The Fool นะคะ Princess of Wands ห้าถ้วยนะคะ แปดดาบ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ สถานการณ์ทั่วไปตอนนี้นะคะของชาวราศีกันย์ที่เมย์เห็น มันเหมือนมันมีการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมานะคะ มันเหมือนมีการมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในบางท่านตอนนี้อาจจะคิดหรือรอในเรื่องของอ่าของการแต่งงานอยู่นะคะ ก็มีโอกาสนะ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆร่วมกันกับคนรักนะคะ ถ้าใครที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทะเลาะกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกัน หายห่างหายกันไปนะคะ ที่เคยผิดหวังกันไปนะ อาจจะมีการเคยบล็อกเคยอะไรกันนะคะ ก็มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ อันนี้สำหรับคนชาวราศีกันนะ ส่วนคนโสดในบางท่านนะคะ คุณอาจจะยังอยากอยู่เป็นโสดไปก่อน อาจจะยังอยากเที่ยว อยากทำอะไรตัวเองให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยมีแฟนนะ ก็ที่จริงมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณแหละ แต่ว่า <coughs> คุณอาจจะไม่สนใจนะคะ คุณอาจจะไม่สนใจ ขอโทษด้วยนะคะ รู้สึกว่าคันคอนะ คุณอาจจะไม่สนใจนะคะ ดูแล้วน่าจะ น่าจะอยากอยู่คนเดียว หรือว่ายังอยากรักสนุกมากกว่านะคะ อยากไปเรื่อยๆ อยากคุยเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้อยากให้มีอะไรจริงจังนะตอนนี้เนาะ หรือในบางท่านนะคะ คุณอาจจะคุยกับผู้ชายที่ คุยกับผู้ชายผู้หญิงที่เขาอาจจะพูดชัดเจนอยู่แล้วว่า ตอนนี้เขายังไม่พร้อมจะจริงจังนะ แล้วก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องหวังนะคะ ว่าเขาจะจริงจังกับคุณนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาชัดเจนแล้วว่าเขาชัดเจนในสิ่งตัวเองพูดแล้วว่าเขาต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ดังนั้นนะคะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถจะเปลี่ยนเขาได้นะคะ อันนี้คือ เหตุการณ์ทั่วไปนะคะ สถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีกันนะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันจะเป็นยังไงคะ The Sun นะคะ สิบเหรียญ The Lovers Death The Emperor ไม่ว่าในบางท่านน่ะมันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเปลี่ยนความรักของคุณให้มันจริงจังขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันไหมแล้วมันเหมือนเป็นปัญหาปัญหานั้นเหตุการณ์นั้นมันทำให้สถานการณ์ความรักของคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างจะดีแล้วก็ดีมากๆนะคะ ในที่นี้นะคะถ้าคุณรอคอยเรื่องการแต่งงานอยู่มีเกณฑ์นะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าแพลนแต่งงานไว้ทุกอย่างประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดไว้นะคะ ก็ส่วนคนที่โสดนะก็มีคนเข้ามานะคะถ้า ถ้าอยากคุยก็ให้คุยได้นะคะคุยได้มีปัญหาอะไรนะค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะโอเคเลยคนที่เข้ามาใหม่นะคะแต่บางท่านก็อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งคนนะคะ The Lovers ขึ้นมาเขาบอกว่าบางครั้งการที่คนใหม่เข้ามาหรือใครเข้ามามันก็เป็นทางเลือกการตัดสินใจของคุณเองที่จะตัดสินใจว่าจะคบหรือไม่คบนะคะคนบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษนะ หรือชาวราศีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะขึ้นมานะคะชาวราศีสิงห์ขึ้นนะธาตุไฟค่อนข้างจะชัดนะคะเอาเป็นว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ยังไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะชาวราศีกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวราศีกันคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมของชาวให้ชาวราศีกันต้องรู้ค่ะไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ Prince of Pentacles นะคะ King ถือดาบนะ Judgment นะคะ The Strength The Alchemist หรือว่า อันนี้จะเป็นไพ่ The Magician นะคะตัวนี้นะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะในบางท่านในที่นี้ อาจจะมีใครบางคนกลับมาหาคนไพ่ Judgment ขึ้นมาหรือว่าคุณได้ยินข่าวข่าวบางสิ่งบางอย่างหรือมีการติดต่อมาจากใครบางคนนะคะติดต่อข่าวสารอาจจะเป็นข่าวสารบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เอ้ยที่อยู่ไม่ใช่สิที่คุณนะคะได้รับจากใครสักคนหนึ่งนะคะอาจจะเกี่ยวกับคนที่คุณรออยู่ในบางท่านคุณอาจจะเจอกับสถานการณ์หรือกับคนที่ นิ่งๆใส่คุณนะคะไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยพูดอะไรมากในเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะเขาจะดูเป็นคนนิ่งๆใส่คุณมากกว่านะคะ อาอยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะเขาบอกว่าบางครั้งคุณก็ต้องใช้ความอดทนนะคะต้องใช้ทริคบ้างต้องใช้แผนบ้างต้องมีลูกเล่นลูกชนบ้างนะคะลูกล่อลูกชนนะคะกับคนคนนี้นะเพราะดูแล้วเขาจะไม่เปิดปากเขาจะไม่ง้างปากในการบอกว่าเขารักคุณหรือเขารู้สึกไงกับคุณง่ายๆนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรนะคะ กันเหมือนคุณเอง หรือว่าจะเป็นราศีธาตุลมนะคะ ก็คือกุมตุลเมถุนนะคะ ซึ่งคนคนนี้จะไม่แสดงอาการอย่างไรเลย คือเขาจะไม่เขาจะไม่แสดงอาการชัดเจนว่าเขารักคุณหรือเขาชอบคุณ สิ่งที่เขาแสดงก็คือจะมีอารมณ์แบบว่าเฉยๆมากกว่านะคะ ที่จะมาแสดงอะไรหวือหวานะ เอาเป็นว่าคุณอาจจะต้องอดทนนะคะ แล้วก็ใช้แบบว่าลูกล่อลูกชนกับเขาหน่อย ค่อนข้างจะต้องใช้คนคนนี้คุณต้องใช้สมองกับเขาห้ามใช้อารมณ์นะคะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี แล้วก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จนะ โอเคค่ะสำหรับคนที่ มีปัญหานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ เมย์ขออนุญาตหยิบไพ่ห้าใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาเรื่องความสัมพันธ์หรือปัญหาต่างๆในชีวิตนะคะเมย์ขออนุญาตหยิบไพ่ห้าใบ เพื่อเป็นการให้คำแนะนำนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาตอนนี้นะ ใครจะนำไปใช้ก็ได้หรือใครจะใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้คือเมย์ขออนุญาตหยิบไพ่ห้าใบนะคะเพื่อเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะ เก้าไม้เท้านะคะ Queen of Cups นะคะ The Hierophant อ่า King of Pentacles หนึ่งดาบนะคะ เขาบอกว่าบางท่านอาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ผิดพลาดมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าการกระทำบางสิ่งบางอย่างคุณเคยผิดพลาดจากมันนะคะ ให้เรียนรู้จากมันนะ ให้ชัดเจนกับตัวเองเลยนะคะไพ่ Ace of Swords ให้ชัดเจนให้มุ่งหน้าไปสิ่งที่ตัวเองต้องการเลย อดีตก็คืออดีตนะคะ ไม่ต้องไปจมกับมันนะ เหมือนบางครั้งอาจจะมีคนใหม่เข้ามาหาคุณ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะใช้เหตุการณ์ในอดีตบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไปตัดสินคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณนะคะ มันอาจจะไม่ได้คนเรามันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะคะ The High Priest ขึ้นมาในบางท่านนะคะ บางสิ่งบางอย่างบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้น The High Priest ขึ้นมา เขาบอกว่า <coughs> The High Priest คือ The Hierophant นะ เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างคุณต้องเรียนรู้จากมันนะคะ โดยเฉพาะเหตุการณ์ในอดีตหรือสิ่งต่างๆในอดีตความผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างในอดีต มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเรียนรู้จากมันนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวบ้าง บางครั้งรู้สึกว่าตัวเอง อ่อนไหวอ่อนแอ บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองนิ่งๆนะคะ ให้พยายามนะคะ คุมอารมณ์ตัวเองให้ดี balance ตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็ชัดเจนในสิ่งตัวเองต้องการหนึ่งดาบ ถ้าคุณชัดเจนในสิ่งตัวเองต้องการ คุณจะส่งพลังที่มันเป็น energy ที่มัน ที่มันดีออกไปนะคะ แล้วก็จะเป็น energy ที่มันชัดที่มันเคลียร์อะไรก็ตามที่เข้ามาหาคุณตอนนี้ ถ้าคุณเคลียร์กับตัวเองได้ แล้วคุณตกลงกับตัวเองได้ว่าคุณต้องการอะไร สิ่งคุณก็จะมีโอกาสจะได้สิ่งนั้นนะคะ มันเป็นการที่เขาบอกว่าให้รู้ก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ แล้วพอมีใครที่รู้สึกว่าไม่ใช่ในสิ่งตัวเองต้องการออกมาเนี่ย คือไม่ใช่สิ ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร ต่อให้มีคนใหม่เข้ามาแล้วเขาไม่ใช่ คุณก็สามารถจะตัดทิ้งเข้าไปทันที เพราะว่าคุณมีสิ่งที่ต้องการอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือไพ่ Eight of Swords ขึ้นมา บางท่านอาจจะเลือก ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ไปใช้ชีวิตใหม่ ไปเริ่มต้นหนทางใหม่ให้ชีวิต ซึ่งก็ถือว่าดีนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ในอดีตทิ้งไปซะนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากมันนะ ช่วงนี้พยายามนิ่งให้ได้นะคะ รู้สึกว่าอารมณ์อ่อนไหวเหลือเกินนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ ของชาวราศีกันนะ ก็คืนนี้น่าจะฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ